สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนครับ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดสามเก้า จุด เพิ่มขึ้นมา สี่จุดสี่เจ็ด จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนนะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนสถาบันยังขายสุทธินะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เช่นเดียวกับบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ครับ ขายสุทธิออกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท ต่างชาติยังซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานซื้อเข้ามาหนาแน่นถึง สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ขณะที่นักลงทุนทั่วไปก็ยังขายสุทธิออกมาเช่นกันนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทครับ ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้ก็มีช่วงขึ้นไปแตะ หนึ่งหมื่นสามพัน จุดนะครับ แต่ก็ยืนไม่ไหวครับ ก็ปิดมาที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบห้า จุด บวกเพิ่มเพียงแค่ สิบห้าจุดแปดสอง จุดนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ NASDAQ เองก็ลดลงไปนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ เอส แอนด์ พี บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านนิกเกอินะครับ ช่วงเช้าเปิดขึ้นมาในแดนลบนะครับ อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จุด ลดลงไป สามจุดสองแปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูกันทางด้านราคาน้ำมันดิบนะครับ ทะยานขึ้นไปอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อวานนี้ทะยานขึ้นไปแรงนะครับ ถึง สองจุดหกศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ปิดไปที่ หนึ่งร้อยห้าจุดแปดสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าระวังเหลือก็ยังคงปรับลดลงนะครับ ใกล้จะหลุด เจ็ดร้อย แล้ว เมื่อวานปิดไป เจ็ดร้อยหก จุด ลดลงไป เก้า จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับ ที่ปรับตัวขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็การซื้อขายเป็นไปอย่างผันผวนนะครับ เนื่องจากนักลงทุนยังไม่มั่นใจนะครับ ว่ามาตรการให้ความช่วยเหลือกรีซรอบสองของรัฐมนตรีคลังยูโรโซน จะสามารถแก้ปัญหาหนี้สาธารณะของกรีซได้นะครับ ประกอบกับราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงแตะระดับ หนึ่งร้อยห้า เหรียญนะครับ ก็ทำให้นักลงทุนวิตกกันว่าจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ ซึ่งความกังวลในเรื่องดังกล่าวทำให้ดัชนีดาวโจนส์ไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งหมื่นสามพัน จุดได้ครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบที่ทะยานขึ้นมานะครับ ก็นอกจากจะได้ปัจจัยบวกเรื่องที่รัฐมนตรีคลังยูโรโซนอนุมัติให้ความช่วยเหลือกรีซรอบสองแล้ว ก็ยังได้แรงหนุนจากความไม่สงบในอิหร่านด้วยนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะครับ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ บอกว่าวันนี้แนวโน้มหุ้นไทยก็มีโอกาสจะผันผวนในกรอบแคบนะครับ ปัจจัยที่ยังต้องติดตามก็คือปัจจัยในประเทศนะครับ เรื่องการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในช่วงบ่ายสองวันนี้ครับ กรณีออกพรก.เพื่อแก้ปัญหาหนี้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาสถาบันการเงินรวมถึงพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อวางระบบการบริหารจัดการน้ำนะครับ เพื่อสร้างและสร้างอนาคตประเทศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ สองปัจจัยนี้ก็ยังต้องติดตามนะครับ ว่าจะได้รับการอนุมัติผ่านจากศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ ส่วนปัจจัยที่ทำให้ตลาดต่างประเทศทั้งสหรัฐยุโรปนั้นปิดตัวในเคลื่อนไหวในกรอบแคบไม่ชัดเจนนะครับ ก็ยังมาจากกรณีที่รัฐมนตรีคลังยูโรโซนให้เงินช่วยเหลือกรีซเมื่อวานนี้ หนึ่งจุดสามศูนย์ แสนล้านยูโรนะครับแต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นจะส่งผลต่อภาวะเศรษฐกิจในอนาคตนั่นเองครับส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะครับคุณอภิชาติบอกว่าแนะนำเช้าวันนี้ครับเก็งกำไรนะครับในหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับเพราะคาดการณ์ว่าวันนี้พรก.เงินกู้ของรัฐบาลนะครับเพื่อวางระบบการจัดการน้ำมีโอกาสผ่านสูงครับและน่าจะทำให้หุ้นกลุ่มอสังหาและกลุ่มก่อสร้างนั้นกลับมาฟื้นตัวได้นะครับโดยให้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ จุดแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จุดครับเอาขออภัยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จุดเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของจับกระแสหุ้นในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ